ทีม WBC มวยไทยไทยแลนด์ที่นำทีมโดยสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องนักมวยไทยชื่อดังซึ่งทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมพร้อมด้วยนักมวยเยาวชนชายหญิง 8 คนออกเดินทางจากท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิไปสู้ศึก Amazing มวยไทย World Festival 2025 ที่ประเทศอิตาลีระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 มิถุนายนนี้โดยพิธีเปิดการแข่งขันนักมวยไทยจะขึ้นรำไหว้ครูมวยไทยโชว์ในอัฒจันทร์โรมันครั้งแรกในรอบ 2,000 ปีเพื่อร่วมฉลองมิตรภาพไทยอิตาลี 157 ปีท่ามกลางเหล่านักมวยจากทั่วโลกกว่า 1,000 คนพร้อมชื่นชมเวโรนาอารีนาอัฒจันทร์โบราณที่เคยใช้เป็นเวทีต่อสู้ของเหล่านักรบแกลดิเอเตอร์ส่วนการแข่งขันนักมวยไทยตั้งเป้าคว้าเหรียญรางวัลในทุกรุ่นค่ะ รายการต่อไปรับชมคุยขโมงบ่าย 3 โมงค่ะส่วนวันนี้ดิฉันวรรณสาสมัครสรุตและทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ